โอ้โหไอ้นี่มันสูงไปปะเนี่ยเนาะ
ต่อต้องเล่น
ไอ้เนี่ยมันสูงไปอะเนี่ยเปลี่ยนใหม่ดีว่าพี่แดง
ติดบอล
ใช่ก็บอกแล้วว่าสูง
ต้องยืนแล้ว
เอาบล็อกดีกว่า
เอาบล็อกบล็อกไงไอ้นี่ไม่มีแผ่นกระเบื้องพี่น้อย
แทงกระเบื้อง
กระเบื้องคีบกระเบื้องอ่ะ
ได้ไหม
ได้เอาโอ้โหนี่สูงไปแล้วคีบลำบาก
บอกแล้วว่าต้องยืนกิน
เฮ้ยของน้ำไม่ต้องนะแบงค์น้ำมีแก้วนี่แล้ว
เออมีแก้วกันมา
ไม่แล้ววายจะกินยังไง
ไม่กิน
อ่ะเสียดาย เสียดายวาย
ถ้าวันไหนกินไวน์คือต้องนอนที่นี่อีกคืนนึงน่ะนะ
ทำจริง อ่ะไงก็แค่น้ำแดงกับแบงค์
พี่แดง เอาไว้ไหม
โอ้โห
เอายำ
เบียร์แล้วเสร็จมากินไวน์
ไม่เป็นไรไม่เป็น
คนละเวลาแล้ว
ยามนั่งเฉยๆป่ะเราใส่เลยไหม
เอ้ยมือถือเราอยู่
แอม
ได้
มือถือเราอยู่นะ
ที่เราหยิบใส่เลยก็ได้ ขนาดไหนอยาก
ขนาดที่ข้างใดข้างซ้ายข้างขวาละ
นะ
ข้างซ้ายข้างขวา
ได้หมด ได้
นั่งกินกับแบงค์ จะได้ล้วงความลับ
ได้หมดซ้ายขวา
จะได้ล้วงความลับ เอ้ยพี่น้อยเขาต้องเอานั่นไว้นี่มันสูงเกินไปมันเมื่อยไหมล่ะหรือไม่เมื่อย
น้อย น้ำแดงเอาอะไรน้ำแดงน้ำแดงต้องกินน้ำแดงปะ
เออกินยากๆอะดีแล้ว
จะได้ไม่อ้วนลุกขึ้นลุกลง
อะไรพี่ไม่กินน้ำโซะน้ำไอ้น้ำแข็งเนี่ย